สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคเสาธงนะคะวันนี้จะพามาดูวัวที่จะทำการชนในวันที่ 12 13 มกรานะคะสวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีครับ
น้องชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึงครับ
ชอนครับ
น้องอ้อนมาจากใครโขไหนคะน้อง
ลูกบ้านครับ
ลูกบานนะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะ
โคดุกดังซิ่งบอไซหรือว่าทันดุกครับ
ดุกดังซิงบอไซหรือทันดุกนะคะทันดุกอายุกี่ปีล่ะคะ
8-9 ปีครับ
8-9 ปีเป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหม
ลูกบ้านครับ
ลูกบานเจ๊กๆตัวนี้นะคะ
ครับ
น้องชนมากี่ครั้งนะคะทันดุก
นี่ว่าซ่องครับว่าแรงหนาโป้ง
วันนี้หัวที่ซ่องหัวแรกชนะ มาจากสนามไหนคะน้อง
สนามเนี่ย
ชนะทีเสาธงนี้เลยนะกี่นาทีตอนนั้น
ครับ ไม่ถึงนาทีครับทิมเพื่อนดีเดียวเนี่ยแหละ
ไม่ถึงนาที ไม่ถึงนาทีปิดจบปิดเกมได้นะคะวิชาทางชนต้องเข้าประเภทไหนคะน้อง
รุ่นเพื่อนตุ้งหมูบูครับ
รุ่นหมูหมูนะคะตัวนี้นะเดินวัวกันวันกิโลได้นี่
3-4 โลครับ
3-4 โลเหลือมเบาเหลือมพ่อนกันแล้วนะคะกินยากินน้ำได้ดีไหมน้องทันดุ
ครับ กินดีครับ
กินดีไม่เหลือยาไม่ทำหน่อยนะคะพกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์น้องรอบนี้
เต็มร้อยครับ
วัวสดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาน้องคิดว่า
เต็มร้อยครับ
รอยแล้วเหมือนกันผอมหิวผอมแทงผอมปะทะถ้าเข้าสกิดให้ชนผอมเลยไหม
ครับ ไม่บอกมันครับเขายังไม่ได้เตรียม
ยังไม่ต่อเข้านะคะค่ะ ทันดุกทุกขูรอบนี้นี่ไส้หนองเป็นยังไงบ้างคะ
เหมือนเดิมครับตอน
โดนรายจำควานไหมน้อง
จำครับ
จำควานนะคะตัวนี้นะให้ฝากถึง FC หรือผู้ติดตามได้เลยค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้โคดุกดังซิ่งบอไซค์ด้วยครับ
ช่วยชมช่วยเชียร์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี่มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะที่สมาชิกเห็นอยู่บนหน้าจอคือดุกดังซิงบอไซหรือทันดุกนะคะทำการชนที่สนามชนโคเซาทงในรอบเดือนมกราชิงเงินรางวัลกันที่220,000
ครับ
บาทนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีไม่ใช่ผาเบียร์รับขายค่ะน้องขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคเสาธงนะคะวันนี้จะพามาดูวัวที่จะทำการชนในวันที่ 12 13 มกรานะคะสวัสดีค่ะน้องน้องชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อน้องเบลครับ
น้องเบลมาจากใครโขไหนครับ
โล่น้อยบันเมฆครับ
ล่อหน่อยบานเมกนะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะน้อง
โนดฟาวันไม่ยศมงคลชัยหรือว่าเมสซี่ครับ
โคโนตฟาวันไม่ยอดมงคลชัยเรือแมสซี่นะคะแมสซี่อายุกี่ปีล่ะคะ
9 ปีครับ
9 ปีเป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหม
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบนะคะชนมากี่ครั้งนะน้อง
5 ครั้งครับ
5 ครั้งล่าสุดชนะได้ค่ะ
ล่าสุดเปซุปเปอร์บอลมาเตะหนาไส้ครับ
ล่าสุดนี้แพ้ซุปเปอร์บอลนะคะจากสนามนาทรายรอบนี้ให้น้องแก้ตัวนะคะเนื้อว่างล่าสุดวางน้องมากี่นาที
ครับ ชั่วโมงว่า
ชั่วโมงกว่าเลยวิชาทางชนน้องเข้าประเภทแน่น้อง
จนเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆสไตล์คลาสสิกนะคะวัวทุกคูนี่กินยากินน้ำได้ดีไหมน้อง
กินดีครับ
กินดีไม่เหลือยาไม่ทำหน่อยนะคะพกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์ครับรอบนี้
เต็มร้อยครับรอบนี้
เต็มร้อยวัวสดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตา
ตอนนี้99% ครับ
99 กันเลยหน้าอีเปอร์เซ็นต์ทะเลวันชนกันนะคะถ้าเข้าสกิดให้ชนพรุ่งนี้พร้อมไหม
ครับ พร้อมครับ
สกิดติดเสมอขายนี้พร้อมกันตลอดนะคะ
ครับผมตลอดครับ
เมสซี่ทุกขูรอบนี้นี่ไส้หนองเป็นยังไงบ้างคะ
มีดื้อมั้งครับ
มีดนบ้างเป็นบางทีนะคะแล้วแต่อารมณ์ของน้องเขาน่าจำควานไหมน้อง
ครับ ครับ จำครับ
จำควานนะคะตัวนี้นะให้น้องฝากถึง FC หรือผู้ติดตามได้เลยค่ะ
คว้ากิฟชีมาช่วยเชียร์ด้วยครับวันที่12นี้ครับ
ช่วยชมช่วยเชียร์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี่มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะที่สมาชิกเห็นอยู่บนหน้าจอคือโน้ตฟาวันไม่ยอดมงคลชัยหรือแมสซี่แมสซี่ทำการชนทีสนามชนโคเซาทงในรอบเดือนมกราชิงชิงเงินรางวัลกันที่400,000
ครับ
บาทนะคะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยผาเบลรับขายค่ะน้องขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคเสาธงนะคะวันนี้จะพามาดูวัวที่จะทำการชนในวันที่ 12 13 มกรานะคะสวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ชื่อสกันครับ
น้องสกันมาจากใครคนไหนครับ
ขายครูซ้ำเกลือครับ
ค่ะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะ
นู่ตองลายยอดวิชาดาราชัยครับเลือดเกียร์ซี่ครับ
โคโนตทองลายยอดวิชาดาราชัยหรือเจ้าเกียร์ซี่นะคะเกียร์ซี่อายุกี่ปีคะน้อง
9 ปีครับ
9 ปีเป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหม
ทายาทซ้ำปันรูครับ
ลูกของ3,000รูนะคะชนมากี่ครั้งแล้วครับ
5 ไฟ
5ไฟล่าสุดชนะไหนครับ
ล่าสุดเป๋ไม่บ่รอ
ล่าสุดแพ้ไม่บอรอรอบนี้ให้เขาแก้ตัวนะคะเนื้อว่างล่าสุดวางนองมากี่นาที
ครับ 20ครับ
20 นาทีวิชาทางชนต้องเข้าประเพณไหนครับ
ชุนบูบูตั้งโคไว้เปืนโต้
ชอบให้เผือนทำชอบให้เผือนพานะคะตัวนี้น่าเดินวัวกันวันกิโลครับ
ครับ 8-9 ลูกครับ
8-9 โลเหลือมเบ้าเหลือมพ้นบางอย่าง
ไม่ที่อ่ะ
อย่างเดินเท่าเดิมนะคะกินยากินน้ำได้ดีไหม
ดีอ่ะ
กินดีไม่เหลือยาไม่ทำหน่อยนะคะพกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์น้องรอบนี้
ครับ 90% เลย
ตอนนี้ประมาณ 90-20% ทะเลวันชนกันนะคะค่ะนิสัยเขาเป็นยังไงบ้างน้องเกียร์ซี่รอบนี้
ครับ ดื้อดนอยู่
เดินหน้าจำควานไหมคะ
ไม่จำไกลอ่ะ
ไม่จำใครไม่ส้นชนเพตัวนี้นะค่ะให้ฝากถึง
มัน
FC และผู้ติดตามได้เลยค่ะ
ฝากมาเป็นกำลังใจให้เกียร์ซี่ด้วยครับพร้อมแจ้งเกิด
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์นะให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคู่นี้มีความมันในชมกันแน่นอนนะคะที่สมาชิกเห็นอยู่บนหน้าจอคือโน้ตทองไล่ยอดวิชาดาราชัยหรือว่าเกียร์ซี่นะคะทำการชนทีสนามชนโคเสาธงในรอบเดือนมกราชิงเงินรางวัลกันที่320,000
ครับ
บาทนะคะขอบคุณมาค่ะสวัสดีมีชัยผาเบียร์รับขายค่ะน้องขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคเสาธงนะคะวันนี้จะพามาดูวัวที่จะทำการชนในวันที่12 13 มกรานี้นะคะสวัสดีค่ะ
กับ
พี่ชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อเบ้ากับ
มาจากขายโคไหนคะ
ลูกบ้านกับ
ลูกบานนะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะ
โนรามกองธรณีครับนึกว่าชวนชม
โนนงามกองธรณีหรือเจ้าชวนชมนะคะชวนชมอายุกี่ปีล่ะคะ
กับ 8-9 ปีได้กับ
8-9 ปีเป็นทายาทของตัวไหนพอทราบเนาะ
แต่ญาติก็น้องไม่กับ
ลูกของเจ้าน้องไม่นะคะชนมากี่ครั้งละคะ
ครั้งเดียวกับ
หนึ่งครั้งชนะได้มา
ชนะก็แก้วกับ
ชนะเขาแก้วกี่นาทีคะตอนนี้
ไม่กี่ที่กับ
ไม่กี่นาทีพี่เจ้าไปเกมได้นะคะวิชาทางชนต้องเข้าประเภทในคะนี้
จนเรื่อยๆครับ
ชนเรื่อยๆสไตล์
ได้ทุกทาง
คลาสสิกถือว่าครบเครื่องตัวนี้นะคะเดินวัววันกิโลได้คะ
กับ วันเที่ยวโลได้ครับ
4-5 โลเหลือมเบาเหลือมพ้นบางอย่างตอนนี้
กับพ่อเลยครับ
พ้นแล้วนะคะกินยากินน้ำได้ดีไหมคะชวนชม
กับกินน้ำกินหญ้าดีครับ
กินดีไม่เหลือยาไม่ทำหน่อยนะคะรับนี้พี่พกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์
กับ 100% ครับ
เต็มร้อยเลยวัวซัสบูกี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาคิดว่า
กับ 90% เลยครับ
ตอนนี้ประมาณ 90-20% ทะเลวนชนกันนะคะค่ะชวนชมทุกคู่รอบนี้นี่ไส้หนองเป็นยังไงบ้างคะ
กับ ดื้อครับ
ดื้อร้ายนะคะจำควานไหม
กับ จำควันครับ
จำควานนะคะตัวนี้น่าให้ฟ้าถึง FC ด้วยผู้ติดตามไปเลยค่ะ
กับควักซึ่ง FC ชวนชมด้วยครับมาเป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยครับ
ช่วยชมช่วยเชียร์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี่มีความมั่นในชมกันแน่นอนนะคะ
กับ กับ
ที่สมาชิกให้อยู่บนหน้าจอคือโน้ตงามกองธรณีหรือว่าชวนชมนะคะทำการชนที่สนามชนโคเสาธงในรอบเดือนมกราชิงเงินรางวัลกันที่320,000 บาทนะคะ
กับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีมีชัยพาเบลรับขายนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เรา
กับ กับ
ครับสวัสดีครับ
อยู่กันที่สนามชนโคเสาธงนะคะวันนี้จะพามาดูวัวที่จะทำการชนในวันที่12และก็13 มกรานะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะนายหัว
ครับสวัสดีครับ
เชื่อได้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ซื้อเบ้าครับ
นายหัวบ้ามาจากใครโขไหนคะ
มาจากขายคู่ โคกเจ้านั่นครับ
ของชาวลุงนั้นนะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะ
คู่หลังชาติยกเข้าเจ้าบายู เรือที่มก
ค่ะหลังซัดยกข้าวเจ้าพายุหรือว่าเจ้าซีม็อกนะคะซีม็อกอายุกี่ปีล่ะคะ
อายุเราเฮาปีครับ
5 ถึง 6 ปีนะน้องเป็นทายาทของตัวไหนในหัวพอสามไหม่
ไม ทราบกับ
ไม่สามนะคะชนมากี่ครั้งละคะซีม็อก
ชนมา3ที่ครั้งครับ
3-4 ครั้งล่าสุดชนะได้ค่ะ
ชนะเต้าทุ่งครับ
ชนะเสาธงนี้เลยกี่นาทีค่ะในหัวตอนนั้น
ประมาณ10 กว่านาทีครับ
10 กว่านาทีก็ปิดจะปิดเกมได้นะคะวิชาทางชนต้องเข้าประเภทในค่ะซีม็อก
ครับ การชนเรื่อยๆครับ
ชนเรื่อยๆสไตล์คลาสสิกวัวทุกขูนี่กินยากินน้ำได้ดีไหมคะ
ครับกินดีครับ
กินดีไม่เหลือยาไม่ทำหน่อยนะคะในหัวพกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์รอบนี้
95% ครับ
ตอนนี้ประมาณ 95 อี 5% ก็ทะเลวันชนกันเลยนะคะซีม็อกทุกขูรอบนี้นี่ไส้หนองเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ การเดินได้ดีครับ
นี่ไส้ดีนี่ไส้ขุนไม่ดนไม่ร้ายนะคะให้ในหัวฟ้าถึง
ครับ
FC และผู้ติดตามไปเลยค่ะ ให้ช่วยชมช่วยเชียร์นะให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี้มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะ
ครับ ครับครับ
ที่สมาชิกเห็นอยู่บนหน้าจอคือหลังซัดยกข้าวเจ้าพายุหรือซีมอกทำการชนทีสนามชนโคเซาธงในรอบเดือนมกราเป็นคู่เอกพิเศษของรายการนะคะชิงเงินรางวัลกันที่1,400,000 บาทนะคะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบลรับขายนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับผมครับ ครับ
สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคเสาธงนะคะวันนี้จะพามาดูวัวที่จะทำการชนในวันที่ 12-13 มกรานี้นะคะสวัสดีค่ะพี่
ครับครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
เชื่อแม็กครับผม
พี่แม็กมาจากใครโคไหนคะ
บ้านๆครับ
ลูกบ้านนะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะพี่แม็ก
ครับ ด้นเอาไว้เมืองไทยครับ
โคโนตนาวาเอกหรือเจ้าเมืองไทยนะคะเมืองไทยอายุกี่ปีล่ะคะ
ทุกปีครับ
6 ปีเป็นทายาทของตัวไหนพี่พอทราบไหม
แต่ยัดเศร้าอีครับ
ลูกของเจ้าเสาเอกนะคะน้องชนมากี่ครั้งละพี่
ครับ สองครั้งครับ
2 ครั้งชนะที่ไหนมาค่ะล่าสุดนี้
บอลอครับผม
ชนะบอลหลอมานะคะเนื้อกี่นาทีได้ตอนนั้น
ครับ 10 กว่านาทีครับ
10 กว่านาทีปิดจบปิดเกมนะคะวิชาทางชนต้องเข้าประเภทไหนคะพี่
ครับ เรื่อยๆครับ
ชนเรื่อยๆสไตล์คลาสสิกนะคะว่าทุกขูนี่กินยากินน้ำได้ดีไหมคะ
ครับ กินดีครับผม
กินดีไม่เหลือยาไม่ทำหน่อยนะคะพกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์พี่รอบนี้
ครับ การ 19ครับ
99 กันเลยอีเปอร์เซ็นต์ทะเลวันชนกันนะคะ
ครับ
น้องทุกขูรอบนี้นี่ไส้น้องเป็นยังไงบ้างคะ
ดอนครับ
เดินรายจำควานไหมพี่
เอาต่างเป็นกับจำใจเคยครับ
ไม่ส้นชนเพ ค่ะไม่จำใครเลยนะคะค่ะให้ผีฟ้าถึง FC และผู้ติดตามได้เลยค่ะพี่
กว่า FC จากกระบี่มาเชียร์กันเยอะๆครับผม
ช่วยชมช่วยเชียร์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี้มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะ
ครับ
ที่สมาชิกเห็นอยู่บนหน้าจอคือโนตนาวาเอกหรือว่าเจ้าเมืองไทยนะคะเมืองไทยทำการชนกันที่สนามชนโคเซาธงในรอบเดือนมกรานี้เป็นคู่เอกพิเศษสุดของรายการนะคะ
ครับ
ชิงเงินรางวัลกันที่1,400,000 บาทนะคะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยผาเบลรับขายค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ ครับ
สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคเซาธงนะคะวันนี้จะพามาดูวัวที่จะทำการชนในวันที่ 12-13 มกรานะคะสวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีค่ะ
น้องชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อครีมค่ะ
น้องครีมมาจากใครโคไหนคะน้อง
ไก่โครวมใจเพื่อนลานสกาปีปูนค่ะ
ค่ะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะน้อง
โคแดงงามอัศวินซิ่งนักหลาหรือว่าห้องน้อยค่ะ
เด่งงามอัศวินสิงห์นักหลาหรือเจ้าหงน้อยนะคะหงน้อยอายุกี่ปีคะน้อง
ประมาณ5-6 ปีได้ค่ะ
5 ถึง 6 ปีน่าเป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหม
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบนะคะชนมากี่ครั้งละคะ
หัวไหมค่ะ
ไม่แก่กล้องเลยไม่ปอดัดผอมแจงเกิดเสาธงนะคะเนื้อว่างหลาสุดหวังลงมากี่นาที
ประมาณ30 กว่านาทีค่ะ
30 กว่านาทีวิชาทางชนน้องเข้าประเพณให้ค่ะน้องครีม
ไปเล่นในบน
ไปดูกันในบอนนะคะ กินยากินน้ำได้ดีไหมห้องน้อย
ดีค่ะ
กินดีไม่เหลือยาไม่ทำหน่อยนะคะเดินวัววันกิโลได้
ประมาณ5-6 โลได้ค่ะ
5 โลเหลือมเบาเหลือมพ้นบางอย่าง
เดิมเลยอ่ะ
เริ่มแล้วนะคะน้องทุกครูรอบนี้นี่ไส้น้องเป็นยังไงบ้างห้องน้อย
ไม่โดนค่ะ
ไม่ดนไม่ร้ายจำควานนะตัวนี้จำควานนะคะค่ะใหน้องฝากถึง
จำ
FC และผู้ติดตามได้เลยค่ะ
พอตึง FC องหน่อยด้วยนะคะมาเชียร์เยอะๆกันค่ะ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์นะให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยรอบนี้ห้องน้อยพร้อมแจ้งเกิดนะคะที่สมาชิกเห็นอยู่บนหน้าจอคือแดงงามอัศวินสิงห์นักล้าหรือห้องน้อยห้องน้อยทำการชนทีสนามชนโคเซาทงในรอบเดือนมกราชิงเงินรางวัลกันที่440,000 บาทนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีไม่ใช่พาเบียร์ลบขายค่ะน้องขอบคุณค่ะ